คุณกำลังฟัง lumpsum พอดแคสต์ lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะครับ โดย Lumpsum พอดแคสต์นะฮะดำเนินรายการโดยผมหนึ่งสราพงษ์ ลันติวงศ์นะครับ ประเด็นที่นำมาแชร์ในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนรอบๆตัวผมนะครับ ช่วงนี้ไม่ต่ำกว่าสิบรายนะที่รู้จักทั้งสนิทแล้วก็ไม่ค่อยสนิทนะฮะ จะมีปัญหาด้านสภาพคล่องทางการเงินนะฮะเป็นเอามากๆผมผมไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะแต่ว่าทุกคนมาปรึกษาว่ามีความจำเป็นในการต้องใช้จ่ายเงินก้อน แต่ไม่มีสภาพคล่องเพียงพอนะครับ ผมเลยคิดขึ้นมาได้ว่ามันมีเครื่องมือทางการเงินที่น่าสนใจอันหนึ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะฮะแต่ว่าเป็นเหมือนเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น ผมตั้งชื่อหัวข้อว่ามีรายจ่ายฉุกเฉินแต่ขาดสภาพคล่องทางการเงินทำยังไงดี เข้าใจนะครับว่าบางครั้งบางช่วงในชีวิตของเรา มักจะมีจังหวะฉุกเฉินฉุกละหุกแบบไร้เหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นนะฮะ และพอคนมันอยู่ในยามขาลงอะนะ อะไรๆมันก็ไม่ค่อยเป็นใจนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่สภาพคล่องทางการเงินมันขาดแคลนนะฮะ ยกตัวอย่าง เช่น มีหนี้บัตรเครดิตหลายใบ ผ่อนจ่ายแบบขั้นต่ำทุกเดือนเลย แล้วก็ช่วงนี้รายได้เริ่มฝืดเคือง อยากรวมหนี้ทำยังไงดีเนี่ยเห็นไหม ข้อต่อไปบ้านพังต้องซ่อมแซม แต่ดันไม่มีเงินก้อน ปวดหัวมากเลยคือบ้านไม่ซ่อมก็อยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว ลูกหลานพ่อแม่ หรือแม้แต่ตัวท่านเองป่วยหนัก แต่ดันไม่มีประกันนะครับ ต้องการเงินก้อนเพื่อใช้รักษาพยาบาล ลูกต้องจ่ายค่าเทอมก้อนโต ยิ่งบ้านไหนมีลูกหลายคน โอ้เริ่มปวดหัวแล้ว ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินตึงมือสุดๆ หรือมีความจำเป็นต้องใช้รถเพื่อทำงาน อุตส่าห์หารถมือสองสภาพดีได้แล้ว แต่ทุนทรัพย์ก็ดันไม่มี เงินไม่เพียงพออีกนะฮะ หรือธุรกิจที่ทำอยู่ต้องการสภาพคล่องเงินสดเพิ่มเติม แต่ก็มีข้อจำกัดด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุน รวมไปถึงมีข้อเสนอลงทุนที่ประเมินและว่าได้ผลตอบแทนดีแน่ สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีข้างหน้า แต่ก็ไม่มีเงินลงทุนไม่ได้จบ ที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับ มันเป็นจังหวะนรกนะ ที่สามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้บนโลกใบนี้นะฮะคือมีโอกาสหรือมีความจำเป็นแล้วแต่ว่าไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เนี่ยใครมักจะบอกเสมอว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดเสมอไปนะแต่ในบางช่วงบางครั้งบางจังหวะนะไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะโอเคซึ่งถ้าหากท่านเป็นคนหนึ่งอ่ะที่ผ่านมาฟังพอดแคสต์อันนี้นะฮะผมจะแชร์ไอเดียสำหรับการแก้ไขเรื่องเหล่านี้ให้ฟัง เพราะว่ามันมีเครื่องมือทางการเงินเพื่อเสริมสภาพคล่องนะฮะอันที่ดีมากๆอันหนึ่งนะก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับครับคือเหมือนที่กล่าวไปแล้วข้างต้นว่าสินเชื่อส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะเป็นเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์สำหรับท่านที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นการกู้เงินก้อนโดยไม่ต้องมีหลักประกันแค่มีรายได้ประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนขึ้นไปมีหลักฐานตรวจสอบได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศอาชีพอิสระหรือเจ้าของธุรกิจก็สามารถเข้าถึงสินเชื่อนี้ได้นะที่สำคัญนะครับปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมทำคอนเทนต์ทำข้อมูลมานะครับกลุ่มสถาบันการเงินหรือธนาคารที่ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำผ่อนได้นานนานสูงสุดถึงหกสิบเดือนเลยนะฮะแล้วก็ให้วงเงินสูงสุดห้าเท่าของรายได้นะครับหรือสูงสุดสองล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเนี่ยมันมันเพียงพอสำหรับท่านที่ต้องการเงินก้อนเอาไปใช้จ่ายอะไรที่มันจำเป็นนะฮะแล้วก็ผมตรวจสอบเบื้องต้นนะผ่านบริการของ lumpsum นะครับพบว่ามีข้อเสนอสินเชื่อเนี่ยที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเงินก้อนมาเติมสภาพคล่องเยอะแยะเลยนะผมยกตัวอย่างเช่นธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะจัดโปรโมชั่นคิดอัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำนะเพียง เก้าจุดเก้าเก้า ถึง สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนผ่อนได้นานถึงเจ็ดสิบสองเดือนเลยนะครับแล้วก็ให้วงเงินสูงสุดห้าเท่าของรายได้หรือไม่เกินสองล้านบาทคิดดูคือปกติสินเชื่อส่วนบุคคลอ่ะเขาจะเก็บตามกฎหมายอ่ะเก็บดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่นี่เขาจัดโปรโมชั่นแบบ เก้าจุดเก้าเก้า คูณขั้นต่ำสุดน่าจะเงินเดือน สามหมื่น ขึ้นไปหรืออะไรเนี่ยนะเดี๋ยวลองติดตามรายละเอียดกันกันดูนะฮะหรือธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับถ้ากู้ สองแสน บาทขึ้นไปเขาคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นครับ หนึ่งหนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะโอ้ถือว่าต่ำมากเลยนะครับสำหรับสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะแล้วก็ถ้ากู้ หนึ่งแสน แต่ไม่เกิน สองแสน บาทคิดอัตราดอกเบี้ย สิบสามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนยอดที่ต่ำกว่านั้นนะก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญานะกู้ได้สูงสุดสองล้านบาทเหมือนกันผ่อนได้นานหกสิบเดือนนะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่จะยกให้ฟังก็คือธนาคารไทย ขออภัยฮะธนาคารไทยเครดิตนะฮะ คิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนานถึง สามสิบถึงสองร้อยยี่สิบ วันเลยนะครับ เอ้ย สองร้อยสี่สิบ วันขออภัยฮะ ก็ประมาณ หนึ่งเดือน ถึงแปดเดือนเลยนะฮะ ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนเช่นกันนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยไม่แพง อยู่ที่ประมาณต่ำสุดน่าจะ สิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ ที่สำคัญเขามีโปรโมชั่นจ่ายขั้นต่ำเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินกู้ด้วยนะฮะ ให้วงเงินสูงสุด สองล้านบาทเหมือนกัน อันเนี้ยข้อดีคืออัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย มันต่ำสุดเท่าที่ผมเล่ามาเนี่ย นานหนึ่งเดือนถึงแปดเดือนใช่ไหมฮะก็สามสิบถึงสองร้อยสี่สิบวันเนี่ย ช่วง สามสิบถึงสองร้อยสี่สิบวันเนี่ย ถ้าคุณมีความจำเป็นใช้เงินก้อนสั้นๆนะผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจสุดเพราะว่าการคิดอัตราดอกเบี้ยมันจะต่ำสุด ก็กู้ไปเลยแล้วก็ อ่ะช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกอาจจะจ่ายขั้นต่ำไปก่อนแบบช็อตนะ หลังจากนั้นพอเริ่มสภาพคล่องเริ่มดีขึ้นโปะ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 เงินต้นลดดอกเบี้ยลดจบ อีกตัวอย่างหนึ่งก็ธนาคารกรุงศรีอ่าอันนี้อยู่ใน อยู่ในการคัดกรองของ lumpsum ของเรานะ จัดโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงสามเดือนแรกนะ แล้วก็ถือว่าต่ำเหมือนกันก็กู้ได้สูงสุดสองล้านบาทแล้วก็ผ่อนนานถึงหกสิบเดือนเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างนะคร่าวๆเบื้องต้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายสถาบันการเงินที่มีบริการสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งถ้าใครสนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ธนาคารต่างๆได้โดยตรงนะครับ หรือจะดูผ่าน lumpsum ของเราก็ได้เรามีบริการช่วยคัดกรอง สินเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็ยื่นข้อเสนอได้ด้วยนะเออยื่นขอสินเชื่อไม่ใช่ยื่นข้อเสนอขออภัยฮะ ยื่นขอสินเชื่อได้แบบสมมติคุณสนใจหนึ่ง สอง สาม สี่ยื่นบุ้มทีเดียวเลย lumpsum เรามีบริการนี้นะฮะ ยังไงก็ เข้าไปที่ lumpsum นะครับเว็บไซต์ lumpsum นะเราจะเจอบริการสินเชื่อนี้เลยนะฮะ โอเคทวนกันอีกรอบนะฮะ คือถ้าตอนนี้ท่านมีปัญหาสภาพคล่องต้องการใช้เงินก้อนต้องการใช้เงินสด เช่น อยากรวมหนี้บัตรเครดิต อยากซ่อมแซมบ้าน อยาก ใช้ในการรักษาพยาบาลของคนใกล้ชิดหรือตัวเองนะ จ่ายค่าเทอมให้ลูก หรือแม้แต่ตัวท่านเองก็ตาม มีความจำเป็นต้องใช้รถหรือ หาเงินก้อนเพื่อไปซื้อรถมือสองเพื่อเอามาทำงาน นะแต่เงินไม่พอก็สามารถทำได้ หรือเอาเงินสดเงินก้อนเนี่ยไปเสริมสภาพคล่องของธุรกิจของท่านก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็ เอาไปลงทุนก็ได้นะแต่ต้องประเมินนะว่าจะมีผลตอบแทนที่มากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไปนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย สินเชื่อส่วนบุคคลช่วยท่านได้เพราะว่ามันเป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องการหลักประกันและเขาไม่ถามด้วยว่าจะเอาไปทำอะไรครับ คือมันเป็นการกู้เงินก้อนออกมา แต่ท่านต้องมีรายได้ประจำนะ แบบสม่ำเสมอ ต่อเดือนอย่างน้อย หกถึงสิบสอง เดือนขึ้นไป มีหลักฐานสามารถตรวจสอบได้ อาชีพไหนก็ขอยื่นขอสินเชื่อประเภทนี้ได้นะครับ แต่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 ขอย้ำเสมอนะครับ ผมไม่แนะนำให้กู้สินเชื่อส่วนบุคคลมาเพื่อตอบสนองกิเลส หรือนำเงินไปใช้จ่ายเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีการวางแผนนะครับ และก่อนจะขอสินเชื่อใดๆก็ตามต้องประเมินความพร้อมในการชำระหนี้ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้าเป็นอย่างน้อยนะว่าจะมีรายได้จากไหนบ้าง จะชำระคืนได้ตรงเวลาหรือไม่ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาหนี้สินบานปลายในภายหลังนะครับ อย่ากู้ก่อนแล้วค่อยว่ากันแบบนั้นไม่แนะนำให้ทำ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้ว พังมาแล้ว กู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะดังนั้นเวลาจะกู้สินเชื่อเงินก้อนหรือสินเชื่อใดๆก็ตามนะครับ จำเป็นเท่านั้นถึงจะไปกู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเงินคนอื่น เรายืมมาก่อน ยังไงเราก็ต้องใช้คืน สุดท้ายนี้รักษาสภาพคล่องทางการเงินของท่านให้ดี รวมไปถึงสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ